ทำสีสองจุดมีถอดด้วยมีถอดแก้มทางด้านซ้ายของรถด้วยนะหัวน็อตถลอกแล้วนะครับ แสดงว่าแก้มนี้ฝั่งนี้ ถูกแกะมาอย่างแน่นอนครับ หัวน็อตถลอกแล้วนะครับ แสดงว่าแก้มนี้ฝั่งนี้ ถูกแกะมาอย่างแน่นอนครับใช้แรงอ่ะ เออ รถขับดีนะทุกคนรถขับดีมากเลยนะ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับพร้อมกับรถสวยคุณภาพดีราคาไม่แพงเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับมารีวิวกันถึงทุกจุดทุกมุมทุกแง่มุมเลยนะว่ารถคันนี้เป็นยังไงโดนมาไหมนะครับเครื่องเป็นยังไงวิธีการดูรถเป็นยังไงครับก็กลับมาพบกับผมคนเดิมอีกเช่นเคยครับกับช่องนี้เลยนะครับ Eddy Smart Car วันนี้ผมมีรถอย่างที่ผมเคยบอกไปนะผมชอบรีวิวรถนอกกระแสนะครับแล้วก็รีวิวรถที่เขาไม่ค่อยจะรีวิวกัน นะวันนี้ผมมาในส่วนของรถใช้งานเลยวันนี้จ๋าๆมาเลยรถตู้ทึบด้วยนะเป็นกระบะตอนเดียวรุ่น Ford Ranger ครับผมคนที่ไม่เคยดูก็เข้ามาดูผมได้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปของผมนะอ่ะคันนี้เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นตัวพวงมาลัย power ไฟฟ้าแล้วนะ เออเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง อันนี้ดูรอบๆรถก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นสีขาวสีเดิมทั้งคัน นะครับคันนี้ผมพูดเลยคันนี้มีทำสีมาสองจุดอ่ามีทำสีมาสองจุดเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตรงไหนนะครับแต่ว่าชนหนักมาไหมตรงนี้ผมดูแผลตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับชนมาไม่หนักทำสีสองจุดมีถอดด้วยมีถอดแก้มทางด้านซ้ายของรถด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูกันแล้วกันว่าถอดตรงไหนยังไงดูกันยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ดูรอบๆรถก่อนนะออปชันอย่างที่บอกนะครับรถใช้งานมันก็ไม่ได้มีออปชันอะไรมากมายหรอกนะแต่ว่าคันนี้แถมเป็นตู้ทึบให้ตู้ทึบสูงประมาณสองเมตรนะครับอันนี้ผมอาจจะกะระยะผิดหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องกราบขออภัยน่าจะเป็นตู้ทึบที่สูงที่สุดแล้วล่ะหมายถึงว่าที่เขาพอที่จะใส่ได้นะตู้ทึบตรงนี้อ่าเดี๋ยวเปิดตู้ทึบให้ดูก่อนเลยเอาเป็นว่าดูลักษณะตู้ทึบก่อนนะครับตู้ทึบเนี่ยนะ ความสมบูรณ์ผมให้เลยประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันดูจากภายนอกนะครับมีสีถลอกบ้างเล็กน้อยถามว่าเยอะไหมไม่มากนะครับแต่ว่าก็ไม่มีตรงไหนที่มันแตกร้าวจนน่าเกลียดเกินไปอ่ามีร่องรอยแห่งการใช้งานเป็นเรื่องธรรมดาครับอันนี้ผมซูมให้ดูชัดๆหน่อย ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ขายถูกนะขายไม่แพงนะครับขายไม่แพงราคาผ่อนสบายๆเปิดให้ดูภายในเลยแล้วกันในส่วนของตู้ทึบทางด้านหลังนะครับอ่า เข้ามาดูภายในก่อนแล้วกันนะครับดูที่พื้นปูกระบะก่อนเนี่ยเสียงกล้องนี้เหลือเกินพื้นปูกระบะนี่ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์มากครับ ไม่มีร่องรอยแม้แต่รอยแบบถลอกเยอะๆไม่มีนะ ออกแนวขนของแบบขนของไม่หนักมากขนของเบาๆอ่ะสินค้าอะไรประมาณนี้นะครับส่วนภายในของเจ้าหลังคาเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าใหม่มากครับ ไม่มีทะลุไม่มีผุไม่มีพังนะสายฟงสายไฟเดินมาไฟลงไฟเลี้ยวตรงนี้ใช้ได้ปกตินะช่วงไฟเลี้ยวไฟเบรกตรงหลังคานะครับก็ติดปกตินะภายในหลังคาผมบอกเลยว่าสมบูรณ์มากครับ สมบูรณ์มากนะครับในหลังคาตู้ทึบเนี่ยสมบูรณ์จริงๆนะขออนุญาตปิดนิดนึงแล้วกัน ตัวบานพับก็เป็นกรแบบ สองชั้นสองข้างอ่ายอดนิยมนะครับนี่ ประมาณแบบนี้เนาะอ่านี่คือในส่วนของบานพับ Ford Ranger ที่ใหญ่อยู่แล้วนะแล้วพอได้ตู้ทึบไปอะไรมันก็จะดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมในส่วนของเอ่อล้อกระทะล้อเดิมนะครับเป็นล้อกระทะเดิมนะไม่ใช่ล้อกระทะที่เขาแบบทำมาเพื่อบรรทุก โดยเฉพาะคันนี้เป็นแหนบเดิมนะครับดูจากแหนบแล้วยังเป็นแหนบเดิมอยู่นะ แหนบเดิมช่วงล่างเดิมนะครับโช้คยังเดิมอยู่อ่ามุดไปดูภายในสักเล็กน้อยอ่าไปดูช่วงล่างเลยแล้วกัน ขออนุญาตมุดให้ดูช่วงล่างนิดนึงนะครับ รถคันนี้ไม่ได้เสริมแหนบมานะ แหนบเหนิบไม่ได้เสริมมานะครับเป็นแบบช่วงล่างเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แต่สมบูรณ์นะครับช่วงล่างของ Ford Ranger เนี่ยมันมันดีอยู่แล้วนะมันนิ่มอยู่แล้วครับใครไม่เคยลองลองมาดูนะเออแหนบเหนิบช่วงล่างเดิมนะครับตรงนี้ให้ดูกันเดิมๆไปเลย เป็นไงสมบูรณ์ไหมอ่ะ ไปลุยต่อนะครับในส่วนของด้านหน้ารถแล้วกันดูด้านท้ายดูตู้ท้ายแล้ว เพราะว่ามันเป็นกระบะตอนเดียวไงออปชั่นภายนอกอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับโคมไฟหน้าก็ตามสไตล์นะครับหลอดฮาโลเจนนะทางด้านหน้าก็ยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ นะครับตรงนี้ รถสีขาวจริงมันเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันดีกว่าว่าภายในนะมันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้ได้ลองทดสอบขับด้วยแหละเดี๋ยวลองทดสอบขับด้วยว่ามันขับดีจริงไหมเอาจริงๆแล้วว่าคนเนี่ยครับยังไม่เคยขับเลย ส่วนมากก็จะเน้นอะไรอ่ะ D-Max ใช่ไหม D-Max Toyota นะเวลารถวิ่งของส่งของอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็ลองมาดู Ford แล้วกันจริงๆ Ford ดีมากนะขับดีมากนะครับภายในโอเค ภายในนะครับก็กว้างตามสไตล์ Ford เลยกว้างนะครับเปิดเข้ามาให้ดูภายในนี่ต้องบอกเลยว่า จริงๆแล้วนะครับออปชันเนี่ยนะไม่ธรรมดา พวงมาลัย power ไฟฟ้า multifunction ครับพี่น้อง นี่บลูทูธด้วยนะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยด้วยเออแล้วก็เปิดเพลงจากมือถือก็ได้นะจ๊ะ พวงมาลัย multifunction สองข้างเลยนะครับกระจกเองยังเป็นกระจกมือหมุนอยู่นะครับระบบออกแรงนะนี่ แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสครับถึงมันจะเป็นกระจกมือหมุนก็จริงจริงๆเราไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ในส่วนของรถขนของนะถ้าเราไว้ใช้ขนของนะครับคือกระจกมือหมุนมันก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง นะไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องกระจกไฟฟ้าเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของบุคคลแล้วกันนะครับก็ระบบระบบล็อกอะไรทุกอย่างนะครับเบาะตรงนี้ผมเย็บเบาะหนังให้ใหม่ ตัวนี้เป็นตัวเย็บเบาะหนังให้ใหม่นะปกติน่าจะเป็นเบาะหนังแบบ ธรรมดาไม่มีลวดลายอะไรใช่ไหมคันนี้เย็บเบาะหนังให้ใหม่สองอันเลยครับ อืมสวยงามนะมีลาย Ford Ranger ตามสเต็ปนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาดูในส่วนของออปชันภายในสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน เปิด หน้าปัดมาครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนห้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่ากิโลนะครับโดยประมาณ เนาะเครื่องเล่นก็อย่างที่บอกนะครับนี่แอร์ก็ จริงๆคอนโซลคอนโซลก็ดีไซน์ออกมาได้ดูเท่ดีเหมือนกันนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธทุกอย่างครบแหละนะฟังก์ชันการใช้งานครบแล้วนะครับถ้าจุดตินิดนึงก็คือแค่กระจกเท่านั้นเองตอนนี้กระจกมันเป็นแค่กระจกมือหมุนนะครับแต่ว่าเราก็แทบจะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันหรอกเพราะว่ารถขนของส่งของเองก็แทบจะไม่ได้ใช้กระจกอยู่แล้วนะครับปกติก็เปิดประตูลงไปอย่างเดียวเลยใช่ไหม นะแต่ฟังก์ชันการใช้งานสิ่งบันเทิงแล้วกันต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน นะครับก็ครบครันแล้วเปิดเพลงจากมือถือได้ถือผมถือว่าจบนะสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับแล้วยังโทรคุยได้อีกต่างหากนะนี่รับสายโทรเข้าโทรออกได้โดยที่เราไม่ต้องเสียบ small talk อะไรให้มันเจ็บหนังหูเลยนะครับ อืมถือว่าใหม่นะใหม่มากนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทรถสักเล็กน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปขับด้วยแหละ แต่สตาร์ทให้ดูก่อนเพราะว่าจริงๆเจ้าตัวคันนี้ Ford Ranger นะมันเป็นตัวพวงมาลัย power ไฟฟ้า บางคนไม่ค่อยเข้าใจพวงมาลัย power ไฟฟ้ายังไงเดี๋ยวผม เนี่ยหมุนพวงมาลัยให้ดูก่อนนิดนึง พวงมาลัยมันมันหมุนง่ายทุกคนพวงมาลัยมันเลี้ยวง่ายมากนะคือแบบ เฮ้ยเนี่ย เออแทบไม่ต้องออกแรงเลยนะพวงมาลัยจริงๆเบากว่ารถเก๋งบางรุ่นบางตัวอีกนะรถเก๋งบางตัวพวงมาลัยยังหนักกว่าเจ้าคันนี้อีกนะครับคือแบบ หมุนพวงมาลัยได้ชิลมากเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปทดสอบขับอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับนี่คือในส่วนของออปชั่นนะโอเคคอนโซลคอนโซลสวยงาม นะครับส่วนที่ผมบอกช่วงต้นไลฟ์เนี่ยไอช่วงต้นวีดีโอนะครับว่ามันทำสีอะไรตรงไหนยังไงเดี๋ยวไปเปิดให้ดูอีกทีนะเดี๋ยวตอนนี้เราไปขับก่อนแล้วกัน อย่างที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันสักเล็กน้อยนะแต่ว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยผมชอบมากคือมันเบากว่าหลายๆรุ่นที่ผมขับนะครับในส่วนของ Ford Ranger นะใครไม่เคยขับ Ford Ranger นะครับผมแนะนำลองขับดูก่อนแล้วคุณจะชอบมันแล้วคุณจะหลงรักมันนะครับในส่วนของการขับขี่ นะช่วงลงช่วงล่างผมบอกเลยว่าดีมากนะครับอาจจะมีข้อติคือเกียร์หน่อยแล้วกันบางคนกังวลมากกว่ากังวลเรื่องเกียร์นะกังวลเรื่องเกียร์เกียร์จะพังเกียร์จะเสียเกียร์จะอะไรไม่ต้องห่วงครับที่นี่ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ สองพัน กิโลพี่ขับไปเลย นะ สองพัน กิโลนี่ถ้าพังไม่พังมันอยู่ที่จังหวะนี้แหละแต่ถ้ามันพังหลัง สองพัน กิโลไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราจะดูแลตรงไหนพอจะดูแลตรงไหนให้ลูกค้าได้นะครับแต่ว่าถ้าเครื่องกับเกียร์พังภายใน สองพัน กิโลเราดูแลให้เต็มที่เลยนะไม่ต้องกังวลไปนะครับตรงนี้คือรถทุกคันก่อนที่เราจะซื้อมาเราเช็คสภาพให้หมดแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบรายการนะถ้ามีปัญหาเราไม่เอามาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปขับเลยแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างกับเจ้าคันนี้นะครับจริงๆผมขับตอนเดียวมาหลายคันเหมือนกันนะดีมงดีแม็ก รีวงรีโว เนี่ยดูดิคือจริงๆแล้วว่าผมขับรถบรรทุกนี่รถค่อนข้างน้ำหนักเยอะนะมีตู้ทึบท้ายด้วยนะครับก็ ปกตินะผมขับบางรุ่นสองมือโน้มหน่อยหนึ่งใช้แรงนิดหนึ่งนี่ผมบอกเลยว่า แทบไม่ต้องออกแรงคุณดู ปลายนิ้วสัมผัสในการหมุนพวงมาลัยนี่ไม่ได้ประมาทนะครับทุกคนอย่าไปลอกเลียนแบบนะคืออยากจะให้รู้ว่าพวงมาลัยมันเบามากทุกคน คือแบบ เลี้ยวเนี่ยแทบจะไม่ต้องแบบไอ้นี่เลยนะ แทบจะไม่ต้องแบบ ใช้แรงอ่ะ เออ รถขับดีนะทุกคนรถขับดีมากเลยนะ เป็นตอนเดียวที่โอเคเลยแหละ ขับสบายมากกว่า ไม่เหนื่อยอ่ะขับไกลๆส่งคงส่งของขับไม่เมื่อยไม่เหนื่อยคลัตช์นิ่มมากครับ แล้วก็รอบค่อนข้างดีนะ โอเคเอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมเวียนหัว <laughs> ผม ผมดิฟแล้วผมจะเวียนหัวนะครับก็อย่างที่บอกไปคันนี้ขับดีมากนะครับพวงมาลัยเนี่ยแทบจะไม่ต้องออกแรงหมุนเลยนะนี่คือข้อดีของเขา Ford Ranger อ่ะนี่คือข้อดีของเขานะครับจุดติเมื่อกี้บอกไปแล้วนะส่วนของออปชั่นก็กระจกมันยังเป็นกระจกมือหมุนอยู่แต่โดยรวมนะครับห้องโดยสารกว้าง นั่งสบายมากๆไม่ต้องเบียดเสียดกันเลยนะบางตัวบางรุ่นกระบะแคบก็มีเหมือนกันแต่ Ford Ranger ผมบอกเลยว่าขนาดของเขาใหญ่กำลังดีนะครับในส่วนของห้องโดยสารเนาะโอเคปะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องชิ้นส่วนที่ทำสีมานะตรงคันนี้ทำสีมาสองชิ้นผมบอกเลยว่าถอดตรงไหนบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะครับอ่ะนี่คือในส่วนของห้องโดยสารปะเดี๋ยวเราไปลุยกันในส่วนของห้องเครื่องต่อครับผม มาลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อบ้างนะครับเครื่องเป็นยังไงนะทำทรงทำสีอะไรเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับอ่ะข้อดีนิดนึงแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger นะครับสิ่งที่ผมชอบเลยก็คือบางทีเนี่ยผมถือกล้องมือหนึ่งใช่ไหม มันเปิดฝากระโปรงง่ายมากครับทุกคนแล้วมันเป็นฝากระโปรงแบบโช้คนะนี่ครับ ก็ไม่ต้องเอาเหล็กมาคงมาค้ำอะไรเลยนะยกฝากระโปรงเปิดง่ายๆเลยนะครับโอเคมาดูในส่วนของห้องเครื่องก่อน นะครับเครื่องยนต์เดิมสมบูรณ์มากครับทุกคน เครื่องยนต์เดิมสมบูรณ์มากนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับยางเยิงทุกอย่างนิ่มหมดเลยนะใหม่ๆเลยนะครับสตรงสติกเกอร์นี่ยังอยู่ครบเลยนะครับนี่คือในส่วนของห้องเครื่องก่อน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูแล้วกันเช็คน้ำมันน้ำมันเครื่องเหมือนเดิมนะครับอ่ะสตาร์ทเลยแล้วกันนะอย่ามัวลีลาครับผมไม่ค่อยลีลาอยู่แล้ว นะเราเช็คเครื่องก่อน ก่อนที่จะไปดูส่วนโซนที่เขาทำสีนะว่าตรงไหนทำสีมาบ้าง นะครับโอเคสตาร์ทรถเสร็จแล้วก็ ดู หม้อน้ำหม้อน้ำมันต้องเปิดตรงไหนเนี่ย อ่ะดูน้ำมันเครื่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ ดึงดึงแกนมันออกมา มีควันไหม น้ำมันเครื่องไม่กระชอกนะครับ ไม่มีควันนะ โอเค ถือว่าผ่านอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าผ่านอยู่ ฟังเสียงก็ นิ่งๆนะไม่มีอะไรครับคันนี้มี Airbag เอ บี เอส ให้ครบแล้วเรียบร้อย นะครับ ไม่มีเสียงผิดปกติแบตเตอรี่ผมเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะคันนี้ครับ ตัวเครื่องเกียร์รับประกันอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงโอเคเดี๋ยวเรามาลุยต่อขออนุญาตดับเครื่องก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นอธิบายแบบละเอียดนิดนึงแล้วกัน วิธีการดูรถ ทุกคลิปทุกครั้งอย่างที่ผมเคยบอกไปนะทุกคนก็ ผม เน้นให้ดูที่หัวน็อตก่อนอ่ะผมเน้นให้ดูที่หัวน็อตก่อนนะครับก็นี่ หัวน็อตฝากระโปรงครับ เห็นไหมทุกคน ถูกถอดมาครับอย่างนี้คือถูกถอดมานะดูเอาง่ายๆเลยครับเพราะมันมีรอยถลอกอยู่ใช่ไหมทุกคนเห็นไหมมันมีรอยถลอกอยู่แต่ช่างสีเขาแต้มสีมานะครับ แต้มสีมามันเลยทำให้แบบเนี่ยมันดูไม่เป็นธรรมชาติถูกไหม เห็นไหมทุกคนกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะ นี่ครับ ถลอกมาแล้วนะฝากระโปรงแสดงว่าฝากระโปรงคันนี้ถูกถอดทำสีมาแล้วเรียบร้อยครับทุกคนนี่อันนี้อาจจะชัดกว่านะใช่ไหม นี่ครับ คือหัวน็อตมันถลอกอะไรแต่ว่าพอช่างเขาแบบแต้มสีหัวน็อตมามันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยดูออกเลยว่าคันนี้ทำสีมาแน่นอนฝากระโปรง ถูกถอดออกแล้วเรียบร้อยนะครับก็น่าจะทำสีฝากระโปรงมาแหละแต่ซึ่งฝากระโปรงอ่ะผมบอกเลยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะเออตัวฝากระโปรงเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ครับว่า มันอาจจะต้องทำสีมาบ้างแหละบางทีอ่ะนะมีลงมีรอยขนแมวเปื้อนหรือว่าอะไรนะครับเพื่อที่จะทำให้มันดูสวยงามแหละฝากระโปรงเป็นหน้าตาของรถนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการทำสีมาเป็นเรื่องธรรมดา นะครับขอบยงขอบยางนี่ ดูเลย แข็งเนี่ยผมบอกเลยดูดิ กดไป <laughs> โอ้โหเจ็บมือ พูดตรงๆนะทุกคน เจ็บมือ ขอบยางแข็งมากครับ กดนี่ไม่มีเล็บไม่มีรอยเล็บจิกเลยปกติถ้าเป็นขอบยางมันจะนิ่มนะทุกคน โอ้โหเจ็บมากเลยครับแข็งมากเลยแล้วกดเข้าไปนี่แทบจะไม่เจอเล็บจิกเลยไม่นิ่มครับผมบอกแล้วว่ายางเวลาเจอรองสีมันจะแข็งทันทีครับ มันจะแข็งทันทีทุกคนกดเข้าไปนี่แบบถึงจะมีรอยเล็บก็จริงนะแต่รู้เลยว่ามันแข็งมากครับทุกคนมันใช้แรงกดเยอะ นะอ่ะนี่คือฝากระโปรงทำสีแน่นอนไม่ต้องห่วง กดไปนี่รู้เลยเนี่ยเนี่ยยางเนี่ยเนี่ยขอบยางเนี่ยแข็งมากครับ จับนี่แข็งเลยนะกดนี่แทบจะไม่เจอรอยเล็บอะมือผมเจ็บเองอ่ะโอเคฝากระโปรงทำสีถอดทำสีแน่นอนอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าถ้าไม่ถูกชนมาหรือบุบหรือเป็นรอยนะครับก็ถูกถอดทำสีแล้วเรียบร้อยผมโปร่งใสครับผมให้ดูเลยว่ารถผมทำสีตรงไหนแต่คันนี้ผมเห็นสภาพแล้วก่อนที่จะไปทำสีก่อนที่จะไปเก็บงานให้ลูกค้านะผมรู้เลยว่ารถมันเป็นยังไงนะคันนี้ ฝากระโปรงหน้ารอยขนแมวโคตรเยอะ สีไม่สวยด้วยสีมันจะมนๆหน่อยสีมันจะเหลืองๆนิดนึงก็เลยทำสีขาวให้เนียนๆใหม่ นะครับโอเคจุดที่สองที่ผมจะพาทุกคนมาดูต่อก็คือ แก้มมันมีแก้มซ้ายแก้มขวานะตามภาษาผมเรียกนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งขวาของรถแล้วกันแล้วก็ฝั่งซ้ายของรถ นะครับมีสองมีข้อแตกต่างกันเราไปดูแบบเดิมๆก่อนอ่าแบบเดิมๆครับหัวน็อตอย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับทุกคน หัวน็อตครับนี่อันนี้หัวน็อตเดิมๆเห็นไหม หัวน็อตเดิมๆไม่ถูกถอดมานะครับตรงนี้ไม่ถูกถอดทำสีมานะ หัวน็อตทุกอย่างยังเดิมอยู่นะครับตรงนี้แก้มทาง แก้มทางขวาของรถหัวน็อตเดิมนะ ไม่ถูกถอดมานะครับหัวน็อตมันไม่ถลอกนะครับนี่ดูเลยสามตัวนี้ หัวน็อตเนียนมาก ไม่ถูกถอดทำสีมานะครับแล้วก็ก้มไปดูในส่วนของข้างในเนี่ยพวกรูพวก จุด spot รอยอาร์คพวกนี้นะครับข้างในเนี่ยเดิมๆนะ นี่ครับเห็นเจาะจุดรอยอาร์คไหมที่ผมชี้เนี่ย เดิมๆนะครับไม่ได้โป๊สีมาเห็นเลยว่าสีเดิมนะครับมาดูทางด้านซ้ายของรถกันบ้างนะครับ ดู ถลอกไหม เห็นไหม หัวน็อตถลอกแล้วนะครับ แสดงว่าแก้มนี้ฝั่งนี้ ถูกแกะมาอย่างแน่นอนครับ เห็นไหมทุกคนนี่นี่นี่ อ่าอันนี้เอาไว้ดูกับรถคันอื่นด้วยก็ได้นะครับวิธีการนี้โคตรง่ายเลยนะไล่ดูหัวน็อตนี่ง่ายสุดแล้วนะครับนี่หัวน็อตถลอกทำสีมาแน่นอนครับ ฝั่งนี้ทำสีมานะ มีรอยบุบนะครับมีรอยต้องบอกว่ารอยแพะอ่ะเขาเรียกว่ารอยบุบเข้าไปรอยขีดข่วนผมก็เลยเอาไปทำสีมาบุบเข้าไปเลยตรงนี้เลยนะ ช่างถอดออกมาเคาะครับแล้วก็ทำสีอันนี้ผมพูดเลย เออช่างถอดต้องถอดออกมาครับเพราะว่ามันเคาะ มันต้องเคาะจากข้างในออกมาข้างนอกไงมันเลยต้องถอดแก้มนี้ออกมาพอเคาะเสร็จก็ต้องมาทำสีใหม่ นะครับมันบุบค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ไม่ถึงคานนะ ไม่ถึงคานตรงนี้ครับผมขอ confirm เลยเพราะว่าคานตรงนี้ยัง จุดสียังเดิมอยู่นะทุกคนดูข้างในครับ จุด spot รอยอาร์คเห็นไหม ถ้ามันทำมาถ้ามันโดนมาเยอะนะครับตรงนี้มันเลือนมันจะเลือนหายหมดเลย มันต้องทำสีห้องเครื่องฝั่งนี้ใหม่หมดเลยนะครับนี่ เป็นไงจุด spot รอยอาร์คอยู่เดิมนะครับตะคงตะเข็บตรงนี้ยังเดิมอยู่นะ นี่ครับรอยเลยทุกอย่างยังเดิมอยู่นะครับตรงนี้เห็นไหม รวมไปถึงทางด้านหน้าด้วยนะครับที่ผมพยายามชี้ให้ดูอยู่นู่นตะเข็บข้างในตรงนู้นครับนี่ตรงมือที่ผมเข้าไปตรงนู้น นี่ครับไม่มีรอยตัดต่อมานะ ทุกอย่างรอยสียังเดิมอยู่นะครับมองเข้าไปให้ลึกข้างในอีกหน่อยนึง นะเห็นไหมครับที่ผมชี้นี่จุด spot รอยอาร์คทุกอย่าง อยู่ครบนะครับถ้าถอดถ้าทำสีมานะหนาเลยเนี่ยนะหรือว่าเคาะมานะถ้ามันโดนชนมาจุดตรงนี้มันจะหายไปเกือบหมดนะครับ ชิ้นส่วนนี้ถอดทำสีมาครับผมบอกเลยชี้เลยกล้าชี้เลยปิดตาชี้ได้ไหมถอดถอดทำสีมาแน่นอนครับ อีกจุดหนึ่งที่ให้ดูก็คือซอกประตูครับทุกคน นี่มันจะเป็นน็อตตัวเดียวกันที่จะถอดแก้มเห็นไหมมันเป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะครับก็เห็นใช้ชัดเจนเลยนะว่ามัน ถลอกเห็นไหมทุกคนหัวน็อตถลอก นะถอดทำสีครับผมอืมบอกเลย แก้มข้างนี้ถอดทำสีแต่ถ้า คุณยังกังขาอยู่ว่ามันโดนมาถึงประตูไหมอ่ะผมก็เปิดให้ดูแผงประตูครับวิธีการดูต่อไป นะขอบยางเลื้อออกมาเลย ยาวๆนะดูครับจุดสปอตรอยอาร์คนี้ตรงนี้อยู่ครบเม็ดรอยอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับจุดตรงกันหน้าหลังโอเค นะแสดงว่าด้านข้างไม่ได้โดนชนมานะครับจุดทุกอย่างอยู่ครบนะนี่เห็นไหม นี่ รอยหน้าหลังที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับก็ลองกลับไปย้อนดูได้นะ จับจุดจุดตรงนี้ยังอยู่ครบโอเคทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่ได้โดนข้างรถมาไม่ได้โดนแผงประตูมานะครับโดนแค่แก้มทางขวาเดี๋ยวขอบยางผมมาใส่ที่หลังแล้วกันเนาะ โอเค <laughs> ขออนุญาตปิดประตูก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับแสดงว่าแก้มข้างนี้นะครับถูกทำสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับพูดเลยตรงนี้กล้าพูดนะครับส่วนทางขวามันจะแตกต่างกันไหมก็ลองดูแล้วกันนะครับนี่ซอกประตูอีกหนึ่งจุดที่ควรจะสังเกตนะครับเวลาซื้อรถมือสองนะ เป็นไงครับแตกต่างจากเมื่อกี้เลยไหม น็อตตัวนี้นี่ขาวใช่ไหม ไม่มีรอยถลอกเลยนะผมถึงบอกว่าแก้มทางด้านขวาของรถนะครับคันนี้ก็ไม่ได้ถูกทำสีมานะ สีเดิม นะครับข้างนี้ไม่ถูกถอดสีเดิมหัวน็อตเดิมจะเป็นอย่างที่ผมให้ดูนะครับถ้าถูกถอดมาหัวน็อตมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะอ่ะนี่คือวิธีการดูรถนะว่าถูกทำสีมาชิ้นไหนบ้างนะครับโดยประมาณนะแบบคร่าวๆนะครับดูโคตรง่ายเลย นะทุกคนนะครับใครตามคลิปวิดีโอผมบ่อยๆก็น่าจะรู้นะส่วนห้องเครื่องก็วิธีการเช็คก็บอกไปแล้วคร่าวๆนะครับตามดูคลิปเก่าๆได้นะอ่า โอเคครับคือนี่คือในส่วนของ Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด ครับเป็นตัว standard นะครับราคาคันนี้นะบอกกันเลยว่าคันนี้ป้ายแดงเขาเปิดตัวมา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ นะคันนี้ผมเปิดราคาให้ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับพูดง่ายๆเลยถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ สองแสน นะครับกับของที่คุณจะได้ไปกับรถที่คุณจะได้ไปคันนี้ถือว่าเอาไว้ใช้งานถือว่าคุ้มนะครับ ออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทครับคันนี้นะถ้าไปป้ายแดงก็ดาวอย่างน้อยเป็นแสนนะ ถึงจะผ่อน หกพัน กว่าบาทคันนี้ออกรถ หนึ่งพัน บาทจบเลยครับผมแถมบัตรเติมน้ำมันให้ดูอีกห้าเดือนนะเฉพาะคนที่ดูวิดีโอนี้มาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ทักมาได้นะส่วนข้อดีข้อด้อยตรงไหนอะไรยังไงผมบอกไปหมดแล้วนะคันนี้ว่าทำสีมาไหมชนหนักมาไหมผมก็กล้า ให้ลูกค้าดูทุกคนด้วยความจริงใจครับตรงไหนชนตรงไหนทำสีตรงไหนดีไม่ดีบอกทุกจุดอยู่แล้วครับที่นี่เท่านั้นนะครับ Eddy Smart Car ผมยินดีแนะนำและให้บริการลูกค้าจะมีใครที่เข้ามาทำวิดีโอแล้วบอกให้คันนี้โดนรถชนมามีไหม แล้วผมมาขายคุณต่อด้วยไม่มีนะครับที่นี่ที่เดียวครับถ้าไม่เชื่อก็ยังไงลองติดต่อผมมาได้นะรถทุกคันผมกล้าการันตีนะครับไม่มีชนหนักมาอยู่แล้วส่วนมากจะแค่ประมาณนี้แหละนะก็เอามาขายให้ลูกค้าได้เอาไป ทำธุรกิจเอาไปตั้งตัวครับคันนี้นะรถนอกกระแสเหมือนเคยครับสำหรับคันนี้นะ Ford Ranger ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครดูวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ดูใน Facebook นะครับถ้าชอบใจชอบใจก็กด Subscribe ด้วยนะครับในช่อง YouTube นะยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเจ้าคันนี้นะ Ford Ranger กระบะตอนเดียวแถมตู้ทึบให้นะครับสวยงามตามท้องเรื่องครับโอเคนะสำหรับวันนี้ก็รีวิวรถแบบละเอียดตามสไตล์ผมโดยประมาณนะครับเดี๋ยวรอบหน้าอยากให้ผมดูรถแบบไหนหรือว่าให้อธิบายยังไงก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมมาทำวิดีโอรีวิวให้เหมือนเดิมอีกเช่นเคยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอรีวิวรถแบบนี้รอบหน้าครับผมยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ